แต่ในส่วนของ
ขอแทรกท่านปารีณานิดนึงนะครับผมขออนุญาตแทรก หมายจับออกโดยหมายจับออกโดยศาล
อย่าชี้ดิฉัน
หมายจับออกหมายจับออกโดยศาลใช่
นะคะคุณเพนกวิน
หมายจับออกโดยศาลใช่ครับแต่มันจับได้รอบเดียวขอให้ท่านเข้าใจใหม่เราอยู่กันด้วยปอที่อยู่เราเราอยู่กันด้วยกฎหมายประมวลซึ่งไม่ได้อยู่ปอสี่ร้อยยี่สิบนะฮะ
ให้ดิฉันให้ดิฉันเนี่ยถามแล้วค่อยตอบนะคะแล้วท่านเนี่ยอย่าชี้นะคะเพราะว่ามันไม่ให้เกียรติอย่าชี้ ที่นี่ไม่ใช่ม็อบนะคะที่นี่เป็นห้องประชุมกรรมาธิการ
ที่นี่ก็ไม่ใช่เล้าไก่ครับผม
แต่แต่ที่นี่นะคะดิฉันเคยเลี้ยงไก่และดิฉันก็ไม่ชอบหมูด้วยค่ะ คำถามจะหมดแล้วค่ะท่านประธานค่ะ
อ่าขออนุญาตท่านประธานครับ
อะไรนะครับ
เหลือคำถามนิดเดียว
อ่าได้ได้
ปัญญาชนพูดแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวให้คุณปารีณาถามให้จบ
อ่า อ่า วันนี้นอกจากที่ท่านมีการทำเรื่องร้องเรียนท่านประธานในสองประเด็นนะคะท่านได้ดำเนินคดีหรือเปล่า
คือ คือคุณปารีณาคือคนผู้ร้องเป็นคนอื่นนะสองสองท่านที่ไม่ได้ร้องนะนะ
ค่ะแต่ว่าเนื่องจากเขาเป็นผู้เสียหายจะสอบถามว่าคุณได้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่บ้างแล้วหรือไม่ในเมื่อคุณเชื่อว่ามีการทำหน้าที่โดยมิ
คุณ อืม ใช่ใช่
เรื่องนี้
ชอบ
ท่านเขาถามไปแล้วไงครับแสดงว่าท่านไม่ได้สนใจการประชุมเลยใช่ไหม
ดิฉันถามว่าคุณได้ดำเนินคดีแล้วหรือไม่
ท่านก็ผมบอกว่าอยู่ในกระบวนการของทนายในการรวบรวมหลักฐานครับ
อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องตั้งใจฟังนะครับท่าน
<laughs> คือดิฉันไม่ถนัดฟังเด็กเลี้ยงแกะคุยก็เลยไม่ค่อยได้ฟังมั่งไม่ฟังมั่งนะคะต้องขออภัยด้วย
ตก
ต้องเป็นเด็กเลี้ยงไก่ใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
อ่าตกลงเลี้ยงแกะเลี้ยงไก่นะ
เลี้ยงไก่แต่ไม่เลี้ยงหมูไงคะบอกไปแล้ว
เลี้ยงจระเข้หรือเปล่ามีมีจระเข้ไหม แถวบ้านมีจระเข้ไหมครับ เอาละครับขอขออนุญาตจบนะ